สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB นะคะ วันนี้ปิ่นมาในคลิปที่เปิดกรุรวมทุกสิ่งทุกอย่างของปิ่นที่ปิ่นชอบที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกุหลาบนะคะ ก็คือส่วนตัวแล้วปิ่นเป็นคนชอบกลิ่นกุหลาบนะคะ แต่มีความดัดจริตนิดนึงตรงที่ว่าเราไม่ชอบกุหลาบไทยนะคะ จะชอบเป็นกุหลาบนอกชอบกุหลาบบัลแกเรียชอบกุหลาบฮอกไกโดกุหลาบอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วทีเนี้ยผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ปิ่นใช้อ่ะก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกุหลาบไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเอย skincare เอยนู่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยมันหอมอย่างเดียวนะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วกุหลาบอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อผิวด้วยก็คือผิวที่ระคายเคืองหรือเกิดอาการแพ้อะไรมาอย่างเงี้ยพวกน้ำกุหลาบอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวก็คือเขาจะช่วยดูแลผิวฟื้นบำรุงผิวในส่วนนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือหอมเวลาใช้ก็จะรู้สึกแบบfeel good นะคะสิ่งที่ปิ่นจะมาเปิดกรุให้ทุกคนดูวันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ปิ่นใช้อยู่นะคะแล้วก็ชอบมากๆด้วยแล้วก็เลยเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนกุหลาบเหมือนกับปิ่นก็อาจจะแบบว่าไปตามมาใช้กันบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะโอเคทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะสิ่งแรกนะคะเป็นสิ่งที่ใช้มา 3 4 5 ปีแล้วแหละทุกคนอันนี้จริงๆแล้วเป็นขวดไซส์พกพาเพราะว่าขวดไซส์เต็มอ่ะใช้หมดไป2ขวดแล้วแล้วก็อันนี้ก็กำลังจะหมดอีกขวดหนึ่งเป็นโทนเนอร์ไซส์จิ๋วนะคะตัวนี้สิ่งนี้คือ Pixi Rose Tonic นะคะหลายๆคนอาจจะคุ้นตานะเขาเป็นญาติกับโทนิกโทนเนอร์ตัวดังตัวลดสิวของ Pixi นะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วปิ่นชอบเป็นสีนี้นะคะสีชมพูกลิ่นกุหลาบนะคะข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเขาเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะตัวนี้ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะสูตรนี้จะต่างจากตัวขวดสีส้มตัวดังตรงที่ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวสำหรับผิวที่ระคายเคืองแพ้ง่ายนะคะโทนเนอร์ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆแล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมของกุหลาบอ่อนๆด้วยนะคะตัวนี้ pH balance ก็คือเหมาะกับผิวเลยนะคะไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึงหรืออะไรนะคะจริงๆแล้วขวดเขาเป็นสีชมพูทุกคนแต่ตัวน้ำเขาอะจะเป็นแบบใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นกลิ่นแบบหอมกุหลาบอ่อนๆนะคะทุกคนคือเป็นโทนเนอร์ที่ใช้แล้วแบบปิ่นจะแบบใส่เยอะมากเพราะว่าปิ่นชอบกลิ่นเขามากแล้วแบบพอใช้รู้สึกแบบ feel good แบบหน้าแบบ หอมกุหลาบอะไรเงี้ยทุกคนใครที่นิยมกลิ่นกุหลาบใช้กลิ่นบำบัดอารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลยที่ปิ่น recommend นะคะก็คือช่วยแบบอโรมาเราด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเตรียมพร้อมให้ผิวรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปและรวมถึงว่าช่วยปลอบประโลมผิวสำหรับผิวที่แพ้ระคายเคืองอะไรมาด้วยนะจ๊ะสิ่งต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่ช่างหนูดีนะคะช่างทำผมที่ฟีนิกซ์สาขาสยามวันแนะนำปิ่นมานะคะใช้ไปครึ่งขวดแล้วค่ะทุกคนเป็น oil บำรุงผมกลิ่นกุหลาบนะคะสิ่งนี้นะคะคือ Schwarzkopf นะคะ Rose Finishing Oil นะคะก็จะเป็นขวด oil สีชมพูพีชแบบนี้นะคะแล้วก็เป็น oil ที่เอาไว้ใส่บำรุงผมสำหรับผมทำสีผมเสียผมแห้งฟูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือบำรุงได้ดีมากปิ่นจะลงตอนที่ผมยังหมาดๆอยู่นะคะแล้วก็นวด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 ผมแต่ว่าเราจะนวดแค่ในช่วงของปลายผมเท่านั้นนะแบบว่าประมาณแบบครึ่งครึ่งหัวจนถึงปลายจะไม่นวดไปถึงโคนข้างบนนะคะพอหลังจากนั้นก็จะไดร์แห้งนะคะมันก็จะทำให้ผมนุ่มแล้วก็ไม่แห้งฟูแล้วก็เป็นหัวที่แบบหอมกุหลาบแล้วก็จะคุมโทนกุหลาบไปตั้งแต่หน้าหัว นู่นนี่นั่นเราจะเป็นกุหลาบไปให้หมดเลยทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแบบกลิ่นหอมกุหลาบอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าฉันอัดหัวเชื้อน้ำหอมกลิ่นกุหลาบลงไปอะไรขนาดนั้น ก็เป็นอีกหนึ่ง oil ใส่ผมที่หอมและดีที่ปิ่นแนะนำว่าใช้เถอะไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวต่อไปนะคะจะถูกลงมาหน่อยจริงๆก็ถูกลงมาเยอะเลยแหละทุกคน เป็น cleansing น้ำกุหลาบนะคะ ที่ปิ่นได้มาจากเซเว่นนะคะ สิ่งนี้นะคะจะทำให้ขั้นตอนการทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ แบบว่าฟินขึ้นไปอีกทุกคน เพราะว่ากลิ่นหอมกุหลาบอ่อนๆจากเขานี่เองนะคะ ตัวนี้จะเป็น micellar ล้างเครื่องสำอางของ Nivea นะคะ ชื่อ Nivea Rosy White Hokkaido Rose Micellar Water นะคะ ก็คุมคอนเซปต์ความกุหลาบของเรานะคะ ซึ่งก็คือน้องนางเขาจะอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสารอันตรายที่ทำร้ายผิวทั้ง 5 ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ SLS BHA พาราเบน หรือว่า Mineral Oil นะคะ รวมถึงว่าตัวนี้ทุกคนเขาช่วย clean ผิวทำความสะอาดผิวได้ดี แล้วก็สะอาดหมดจดจริง ๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำก่อนล้างหน้าทุกครั้งนะทุกคนจะรู้สึกเลยว่าสิวอุดตันน้อยลง แล้วหน้าก็จะกระจ่างใสแล้วก็ bright ขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ทุกคนคือปิ่นอ่ะจะใช้ทั้งในวันที่ปิ่นแต่งหน้าแล้วก็ไม่แต่งหน้าเลย คือถ้าในวันที่แต่งหน้ามันก็จะช่วยเช็ดพวกคราบเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ออกใช่ไหมแต่ว่าสำหรับวันที่ไม่ได้แต่งหน้าก็คือเขาเช็ดออกมาทุกคนสำลีมันก็จะมีคราบฝุ่นๆเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ clean ทำความสะอาดพวกฝุ่นมลภาวะที่ติดอยู่บนหน้าเราด้วยนะคะ รวมถึงช่วยทำความสะอาดพวกครีมกันแดดที่ติดค้างอยู่บนหน้าเราด้วยนะคะ ก็คือสำหรับปิ่นแล้วว่าการใช้ micellar เช็ดหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการแบบทำความสะอาดผิว step แรกนะคะ อย่างตัวน้ำกุหลาบก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือคุณสมบัติของเขาว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองเพิ่มให้กับผิวด้วยจ้า อย่างตัวนี้นะคะเป็นขวดเล็กนะคะ 125 ml นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ขวดหนึ่งก็แค่ 99 บาทเองทุกคนถูกมาก ตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นตัวที่รีวิวกันแล้วรีวิวกันอีกนะคะ จนขวดนี้ก็ค่อนข้างจะยับเยินแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นโทนเนอร์ตัวดังของ Thayers นั่นเองนะคะ ก็คือ Thayers Witch Hazel Aloe Vera Formula ตัวนี้จะเป็นสูตร Rose Petal นะคะ ก็คือเป็นสูตรน้ำกุหลาบนั่นเองนะคะ พูดกันไปรอบที่100แล้วนะว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นโทนเนอร์ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็แอลกอฮอล์ฟรีนะคะ ตัวนี้นอกจากที่ว่าเขาจะช่วยปรับสภาพผิวให้พร้อมรับการบำรุงก่อนที่จะทา skincare ขั้นตอนอื่นๆแล้วอ่ะเขายังช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู แล้วก็บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยก็คือไม่ได้แค่ปรับสภาพผิวอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งที่ปิ่นชอบที่สุดก็คือเขาใช้แล้วเขาไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แล้วก็หอมกุหลาบตามเคยนะคะ ตัวนี้ทุกคนลองไป search ดูได้ เพราะว่ามันดังมากๆเลย ตัวนี้มีขายที่ All About You นะคะ ก็จะเป็น skincare ออร์แกนิกนั่นแหละว่าง่ายๆนอกจากที่จะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วนะทุกคนก็เหมือนกันเลยก็คือเขาไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีกลูเตนนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำกุหลาบแท้ๆไม่ได้ว่าเป็นหัวเชื้อกลิ่นเคมีอะไรแต่อย่างใดนะคะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะเขาก็เป็นน้ำใสๆกลิ่นกุหลาบเหมือนเดิมค่ะทุกคน
Okay.
ตัวต่อไปนะคะจะบอกว่ากุหลาบก็ไม่เชิงนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขามีกลิ่นที่คล้ายๆ กุหลาบแต่ว่าหอมอ่อนๆบางๆนะคะขวดนี้เป็นขวดที่ 2 ที่3นะทุกคนฟังเสียงได้ว่ามันใช้จน จะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็น mist นะคะ เป็นน้ำแร่จากแบรนด์เกาหลีนะคะ อันนี้น้องนางเขาชื่อ Banila Co Dear Hydration Facial Mist นะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่พ่นหน้าที่กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายๆกุหลาบถึงแม้ว่าในส่วนผสมของเขาจะไม่ได้มีกุหลาบจริงๆนะ แต่ทีเนี้ยปิ่นชอบความละอองเขาจะเป็นละอองที่แบบบางเบามากทุกคน เขาจะไม่ได้ทิ้งเป็นแบบหยดน้ำไว้บนหน้าเราเหมือนกับว่าเราโดนฟอกกี้ฉีดหน้าแบบนั้นนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการให้ผิว fresh นะคะบำรุงผิวด้วยให้ชุ่มชื้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ละอองที่มันเล็กนั่นคือ 2 อย่างหลักๆ ที่ทำให้ปิ่นชอบสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสเปรย์น้ำแร่ที่ปิ่นชอบมากๆ มีกลิ่นเหมือนกุหลาบแต่ไม่ใช่กุหลาบนั่นเองนะคะ สิ่งต่อไปนะคะก็ใช้จนเกือบหมด แต่ว่ามันหมดอายุไปแล้วก็เลยไม่ได้ใช้แต่รู้สึกว่าของเขาดีมากก็เลยเอามาแนะนำกันอีกทีนะคะ เนื่องด้วยเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วที่ปิ่นไปอังกฤษนะทุกคนแล้วคือผิวปิ่นอะแพ้อากาศที่นู่นแล้วก็คือแห้งมากๆ แพ้ตั้งแต่บนเครื่องแล้วแหละ ปิ่นก็ไปห้างแฮร์รอดนะคะที่ลอนดอนแล้วก็เขาก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้มาบอกว่าให้ you ลองใช้ตัวนี้เถอะมันดีนะ ตัวนี้เป็น skincare นะคะ oil กุหลาบของแบรนด์ Dr. Sebagh นะคะ อันนี้คือ Sebagh Rose de Ve หรือไม่รู้ภาษาฝรั่งเศส เป็นเซรั่มที่เป็น oil ที่สกัดจากกุหลาบ ตัวนี้นะคะหลักๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวที่แพ้เป็นผิวแบบแดงๆ ผิวแบบระคายเคืองมานะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยทุกคนก็คือฟื้นฟูปัญหาผิวทั้งหลายทั้งแหล่อะไรปิ่นก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ก่อนใช้ตอนนั้นหน้ามันสักๆแดงๆ คือหน้าแห้งมากจนทำให้ระคายเคืองปิ่นก็ใช้เจ้าตัวนี้ใช้แค่หยด2หยดเองทุกคนใช้ไปไม่กี่วันก็รู้สึกเลยว่าผิวมันค่อยๆดีขึ้น ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็พวกความแดงจากการระคายเคืองอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆน้อยลงนะคะเขาเป็นแบบกลิ่นกุหลาบแบบกุหลาบกุหลาบเลยทุกคนแล้วก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ skincare ที่เป็นเหมือนเวชสำอางของอังกฤษนะคะ ไม่แน่ใจถ้าเอาเข้าไทยอาจจะต้องแบบหิ้วเข้ามานะเพราะว่าเหมือนที่ไทยยังไม่มีจำหน่ายนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะจ๊ะตัวต่อไปนะคะเป็น 2 ตัวสุดท้ายที่ปิ่นบอกก่อนว่าจริงๆแล้วปิ่นเป็นคนที่ไม่ใช้น้ำหอมเลย แต่ว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหนที่ใช้น้ำหอม แล้วชอบกุหลาบปิ่นมั่นใจว่า 2 ตัวนี้จะเป็น must have item ที่ทุกๆคนจะต้องมีนะคะ ก็คือเป็นน้ำหอม
Okay.
2 ขวดที่ปิ่นใช้จากคนที่ไม่ใช้น้ำหอมนะคะเพราะรู้สึกว่าเขาหอมจริงๆเขาเป็นกลิ่นกุหลาบทั้งคู่เลยทุกคนของ Miss Dior นะคะ แต่ว่ามันก็มากันคนละกลิ่นนะแบบมันจะมีความคล้ายกันแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็คือ Miss Dior อ่านไม่ออกเดี๋ยวเปิดโพยแป๊บประเด็นคือพอปิ่นเปิดดูจากในเว็บปิ่นก็ว่าตอนแรกปิ่นรู้สึกว่าสีมันไม่ใช่สีนี้นะคือสีเขาเปลี่ยนทุกคนคือพอในเว็บทุกคนขวดก็จะเป็นแบบสีชมพูนะเขาบอกว่าสีมันอาจจะเปลี่ยนได้ประมาณนี้ แต่คือส่วนตัว review น้ำหอมไม่เป็นรู้แค่ว่ามันหอมและรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นกุหลาบอ่อนๆนะคะตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบและ rosewood ที่ผสมผสานกันนะคะ ส่วนสายพันธุ์ของกุหลาบที่สกัดมาเป็นน้ำหอมตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุหลาบดามัสกัสนะคะ แล้วก็จะมีความ fresh ของมะกรูดเข้ามาด้วย แล้วก็เจือด้วยกลิ่นพริกไทยสีชมพู มันมีความยากที่จะ review กลิ่นน้ำหอมให้ แบบออกมาเห็นภาพอะไรเงี้ยแนะนำว่าไปหาดมเอาเองตามเคาน์เตอร์นะก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ปิ่นรู้สึกว่าเขาจะหวานกว่าอยากจะฉีดนะแต่ว่าฉีดไม่ได้เพราะว่ามีลูกไงเดี๋ยวกลิ่นตัวจะเปลี่ยนแล้วลูกจะแบบไม่อยากเข้าใกล้มามีอะไรเงี้ยตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่เป็นลายของน้ำหอมกลิ่นกุหลาบของ Dior นะคะตัวนี้จะเป็น Miss Dior Rose and Roses นะคะเขาบอกว่ามันจะมีกลิ่น Top Note เป็น Essence Mandarin นะคะแล้วก็เป็น Middle Note ก็คือเป็น Absolute กุหลาบจากเมืองกราสคือส่วนตัวฉันรู้แค่ว่า
เฮ้ยเออมันหอมมันหอมกลิ่นอะไรกลิ่นกุหลาบรู้แค่เนี้ยแต่ไม่สามารถแกะมาได้ว่ามันมีกลิ่นส้มแมนดารินและกุหลาบเมืองกราสหรือดากุหลาบดามัสหรือ Bottom Note Accord White Musk Essence Patchouli จากอินโดนีเซีย
นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าปิ่นไม่สันทัดน้ำหอมจริงๆไปลองดมเอาเองแล้วกันรู้แค่ว่ามันเป็นแบบมีโทนกุหลาบมีกลิ่นกุหลาบอะทุกคนแล้วมันหอมมากแค่นั้นแหละพอฉีดแล้วรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงสวยหรูดูหวานดูแพงนะคะทุกคนก็ไปหาดมเอาเองนะต้องขออภัยในการที่แบบว่าอ่านโพยไป review ไปเพราะว่าฉันไปไม่ถั่วจริงๆนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป review เปิดกรุนู่นนี่นั่นที่เป็นกุหลาบของปิ่นก็จบเพียงเท่านี้จริงๆมันก็ยังมีอีกแหละทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ปิ่นใช้แล้วชอบโดดขึ้นมาก็จะมีแบบประมาณนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบอะไรโทนประมาณนี้แล้วอยากไปตามๆก็แนะนำว่าอันเนี้ยคือคัดมาแล้วว่าเราชอบจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าอยากให้ review เปิดกรุหรือทำ how to skincare อะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย